สวัสดีครับ needThai Forex นะครับเสาร์อาทิตย์ตลาดปิดเราทำอะไรกันเสาร์อาทิตย์ตลาดปิดเราทำอะไรกัน เราทำ back tracking แล้วก็ดูว่าคู่ไหนน่าสนใจ ตั้ง price alert หรือว่าจดออกมาว่าคู่ไหนน่าสนใจ หรือว่าตั้ง buy sell limit เอาไว้นะครับผม อ่าตอนนี้แนะนำก่อนว่ามีเส้นใหม่เพิ่มเข้ามาให้นะครับสำหรับ ปกติเนี่ยสี่คู่ on top เราใช้ แปดสิบเก้า เส้นสีส้มเนาะ แต่ว่าคู่อื่นเนี่ยตอนนี้แนะนำขึ้นมาให้ใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็คือเพิ่มขึ้นมาคือ exponential moving average สี่สิบเจ็ดลบสี่สีเขียวศูนย์แล้วก็ line width สอง open นะครับ สี่สิบเจ็ดลบสี่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นสีเขียวตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งทุกคนเนี่ย ถ้าไม่ถ้าคิดว่า สี่สิบเจ็ด ไม่โอเค หรือว่ายังไงสามารถไปปรับเองได้นะครับผมปรับใกล้ขึ้นมาก็ได้ หรือปรับไกลออกไปก็ได้นะครับผมอย่างคนอาจจะใช้ สามสิบสี่ สี่สิบสอง หรือว่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบหก หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ลองเอาไปฝึกดูว่า เออลองเอาไปฝึกตั้ง ลองเอาไปคิดสูตรดูว่า เอ๊ะ เราขยับเส้นตรงนี้ มันโอเคหรือไม่นะครับผม เพราะว่าอะไรเราถึงมีเส้น อี เอ็ม เอ สีเขียวขึ้นมา เพราะว่าบางทีเวลาเรา back track กลับมาจากจุดเปิดตอนที่เราเปิดเนี่ยใน อี เอ็ม เอ ส้มเนี่ย กับตอนที่เรา back tracking เนี่ย บางทีเนี่ย มันมันมันไม่ได้ตรงกัน ตอนเราเปิดแล้วพอเรามา back ตอนเราเปิดเราเปิดในหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่สิบใช่ แต่พอเรามา back tracking แล้ว เอ๊ะ จุดเปิดเรามันไม่ใช่ ผมก็เลยต้องมีอีกเส้นหนึ่งเข้ามานะครับผม แบบนี้ร้อยยี่สิบเห็นปะโอเค ถ้าแบบนี้ร้อยยี่สิบก็โอเคครับผม แต่ณตอนจุดเปิดเนี่ย อาจจะต้องใช้เส้น สีเขียวตอนนี้ก็คือเส้นสี่สิบเจ็ดเข้ามานะครับผม เพราะว่าตอนเราเปิดตอนเรา back tracking ไม่ตรงกันสำหรับ อี เอ็ม เอ ส้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แนะนำก็คือ สี่คู่ on the top อาจจะใช้เหมือนเดิมก็คือส้ม แปดสิบเก้า เหมือนเดิม แต่ green zone red zone ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป ค่อยค่อยค่อยเข้าออเดอร์ ค่อยเปิดออเดอร์นะครับผม ก็คือ green zone red zone ทุกอย่างเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเส้นเพิ่มเส้นเข้ามา สำหรับคู่อื่นที่ไม่ใช่ top four ของเราอาจจะใช้เส้น สี่สิบเจ็ด แทนนะครับผม เท่านั้นเองนะครับ หรือเราอาจจะคิดสูตรเองเพิ่มเข้าไปก็ได้ ว่าเอ๊ะเราจะเอาเลขอะไรถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช้ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ลองทดลองดู สามสิบแปด หรือ สามสิบเจ็ด หรือหรือว่า สามสิบสี่ หรือว่า ห้าสิบหก หรือว่า หกสิบสอง หกสิบสี่ หรือว่า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ อะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าณตอนนี้สำหรับผมผมอาจจะแนะนำที่ สี่สิบเจ็ด แต่ทุกคนสามารถไปไปทดลองดูได้ ไปดูเองได้นะครับผมว่า เอ๊ะ ใช้สูตรที่เท่าไหร่ดี ลองคิดสูตรดูวิเคราะห์ อ่า create create หรือว่าสร้างสูตรใหม่ขึ้นมาดูนะครับผม แต่ตอนนี้ตามนี้นะ ถ้าไม่ทันก็แคปภาพเอาแล้วสีส้มเหมือนเดิมนะครับผม ยูโร จี พี วาย ก็กำลังลงมานะครับ ที่เขาแนะนำเมื่อคืนมีหลายท่านแนะนำเข้ามาก็คือ จี บี พี ซี เอ ดี หรือเปล่า อ่า จี บี พี ซี เอ ดี นะครับผม ที่เข้า green zone แล้วก็ buy นะครับ เห็นไหม เรามาดูกัน เนี่ยครับ ถ้าใช้เส้นสีเขียวโอเคเลย นะครับ อี เอ็ม เอ สี่สิบเจ็ด สีเขียวเนาะกับตัวนี้ หลายท่านใช้ สี่สิบเจ็ด แล้วก็โอเคแล้วครับ ถือว่าผลตอบรับก็ดีมากนะครับเราจากที่เราทดลองกัน เพราะว่าถ้าเป็นคู่อื่นที่ไม่ใช่ top four เนี่ย รู้สึกว่าเส้นสีส้มมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรานำเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวมาใช้แทนนะครับผม เนี่ยครับ green zone นะครับ พอดีเลย ช่วงนี้พอดีพอดี ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ นะครับผม หรือว่า ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ก็เปิดออเดอร์ buy นะครับผม ก็คือถ้าเป็นคู่อื่นนอกจาก top four เราจะวาดจากเส้นสีเขียวแทนนะครับ เท่านั้นเอง ก็มีอะไรที่จะสอนวันนี้ไม่มี อ๋อ อีกคู่หนึ่งที่เขาแนะนำน่าจะตัวนี้หรือเปล่า เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี นะ เอา Euro ซี เอ ดี ก็เหมือนจะเข้าได้ ต้องลองจิ้มดูนะครับผม ได้เหมือนกันนะครับผม ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม not bad not bad ใช้ได้นะครับผม เอ เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี อีกตัวนึงที่เขาแนะนำนี่ครับ ก็ในกลุ่ม member เขาจะคอยบอกว่า เขาจะคอยช่วยกันบอกว่า เอ๊ะ ตัวไหนมันเข้า green zone red zone แล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่จะสอนการตัดต่อจากคลิปที่แล้วที่สอนฟ้ากับส้มใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เรามีเส้นสีเขียวเข้ามา เพราะฉะนั้น อ่า เขียว เขียวอยู่บนส้ม กราฟต่อไปกราฟจะลงนะครับ เขียวอยู่ใต้ส้ม ตัดลงมาอยู่ใต้ส้มแบบนี้ ต่อไปกราฟจะขึ้น ส้มตัดอยู่ใต้ฟ้ากราฟจะขึ้น โอเค เสียว สีเขียวตัดไปอยู่ เอ็ม เอ ส้ม กราฟจะขึ้น สีส้ม อ่ะ สีเขียวตัดไปอยู่ เอ็ม เอ ส้ม แล้วก็ส้มตัดไปอยู่ใต้ฟ้ากราฟจะขึ้น สีเขียวตัดไปอยู่บนส้ม แล้วก็ส้มตัดไปอยู่บนฟ้ากราฟจะลงนะครับผม ก็คือตามนี้นะ ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้ นะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกัน เขียวตัดไปอยู่บนส้ม แล้วก็ส้ม ฟ้า นี่ครับ เขียวอยู่บนส้ม แล้วก็ส้มอยู่บนฟ้านะครับ กราฟจะลง เขียวตัดไปอยู่ใต้ส้ม แล้วก็ส้มอยู่ใต้ฟ้ากราฟจะขึ้นนะครับผม ก็คือต่อไปเราจะเทรด buy นั่นเอง ในในก็คือเราเข้า buy ใน green zone นะครับผม แต่ตรงนี้ไม่ต้องไป worry มาก ก็ดูง่ายๆ ดูเขียวส้มอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าดูส้มฟ้าด้วยก็ได้ ก็ดูจากคลิปที่แล้วก็เอามาเอามาดูจากคลิปนี้ แต่ก็คือหลักๆก็คือเข้าใน green zone red zone นั่นแหละ ก็คือคู่อื่น หรือจะใช้ทุกคู่ก็ได้ จะใช้ top four ด้วยก็ได้กับ อี เอ็ม เอ สีเขียว สี่สิบเจ็ด เนี่ย จะใช้กับ top four ด้วยก็ได้ หรือจะใช้แค่คู่อื่นก็ได้นะครับผม หรือใช้ทุกคู่เลย ก็คือ top four ด้วยก็ได้นะครับผม หรือ top four เราจะใช้ แปดสิบเก้า เหมือนเดิม อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็คู่อื่นใช้เส้นสีเขียว สี่สิบเจ็ด แทน มันจะโอเคกว่าในการหาจุดเข้าในการดู Green Zone Red Zone มันแม่นยำมากกว่านั่นแหละ ถึงพัฒนาสูตรขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ทีนี้เนี่ยเราอย่าลืมดูใต้กราฟมันจะมี Market Sentiment บอกว่า ณ ตอนนั้นเปอร์เซ็นต์คนเข้า buy sell กี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไว้คือถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับผม อย่างตอนนี้มัน buy ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ sell สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางอยู่ กราฟอาจจะลงอีกก็ได้ เพราะคนยังไม่ค่อย buy เท่าไหร่ ถ้าคนเข้า buy เยอะที่เช่น แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแบบนี้ ก็แสดงว่า คุณก็ดูว่า เอ๊ะเขาคิดตรงกับเราหรือเปล่า เราวิเคราะห์แบบเนี้ย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คือ buy buy แน่ๆแล้ว คน buy เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ sell แค่เก้าเปอร์เซ็นต์นั้น คุณต้องคิดว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาคิดตรงกับเรากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป คุณเข้าออเดอร์ได้เลย ถ้ามันอยู่ใน Green Zone Red Zone นะ คุณสามารถเข้าออเดอร์ได้เลย อย่าลืมดูอ่า Market Sentiment ประกอบเท่านั้นเองนะครับผม ก็เท่านี้ไม่มีอะไร เราอาจจะรอปิดออเดอร์เองก็ได้กำไร หรือจะตั้ง ที พี ก็ได้นะครับผม อย่างที่บอกไว้ Stop Loss อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าเรารักษา Margin Level ดีๆนะครับ แต่ถ้าอ่ายังไม่ค่อยมั่นใจอาจจะตั้งไว้ที่ลบหนึ่งร้อยหรือลบหนึ่งร้อยกว่าก็ก็ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราตั้งถ้าเรารักษา Margin Level ที่ สี่พัน ห้าพันเปอร์เซ็นต์ได้ Stop Loss ไม่ต้องก็ได้อ่า ที พี ก็อย่างที่บอก สี่ pip เจ็ด pip ขึ้นไปนะครับผม สิบถึงสิบห้า pip พอประมาณนะครับผม เพราะถ้าไกลขึ้นไปอีกมันก็จะรอนานนะครับผม ก็ไม่มีอะไรตามนี้ ก็เสาร์อาทิตย์ก็ back tracking ดู back tracking ดูว่า เอ๊ะ คู่ไหนน่าเทรดจดออกมา คู่ไหนน่าเทรดตั้ง price alert คู่ไหนน่าเข้าเราก็ตั้ง buy sell limit เอาไว้ เท่านั้นเองนะครับผม ก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร ลองเอาเส้นไปฝึกดูฝึกปรับดู ฝึกคิดสูตรดูว่า เอ๊ะ เลขอะไรดีที่มันเหมาะสมนะครับผม สี่สิบเจ็ดไหมหรือเลขอื่นหรืออะไรดีก็ลองขยับเส้นดูนะครับผม ให้มันไปไกลขึ้นหรือใกล้ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ น่าจะเข้าใจได้ไม่ไม่ยากนะครับ ยู เอส ดี เอ็กซ์ เราดูว่า ยู เอส ดี แข็งอ่อนยังไงนะครับผม เอ๊ะ มันไป Green Zone Red Zone หรือยังนะครับ แล้วก็พอที่จะเดาได้นะสำหรับ ยู เอส ดี เอ็กซ์ พอมันอยู่ Green Zone แล้วเราก็พอจะรู้แล้ว โอเค มันจะขึ้นนะ พอมันไปอ่า Red Zone แล้วเราก็รู้แล้ว เดี๋ยว ยู เอส ดี มันจะอ่อนนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็พอจะเดาได้ พอจะรู้ได้นะครับผม ว่า ยู เอส ดี มันเข้า Green Zone Red Zone ยังไงนะครับ ก็ ยู เอส ดี เอ็กซ์ อาจจะใช้เส้นสีส้มมั้ง เท่าเท่าที่เคยวัดกันมันจะเป็นเส้นสีส้มนะครับ อ่า ยู เอส ดี เอ็กซ์ ใช้เส้นสีส้มเหมือนกัน อี เอ็ม เอ ส้ม แปดสิบเก้า นะครับผม จะจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวจะใช้ สี่สิบเจ็ด ก็ได้แต่ แต่รู้สึกว่าเส้นสีส้มน่าจะโอเค เรามา back tracking แบบนี้มันจะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอรู้ได้ แต่ว่าถ้าจะจังหวะเปิดเลยอาจจะต้องใช้เส้นสีเขียวในการช่วยที่จะเปิดถึงจะได้จุดเปิดที่ดีกว่านะครับ วัดจากวัดหมายถึงวัดจากเส้นสีเขียวนะครับ อืมเนี่ยแบบนี้เส้นสีส้มโอเคนะครับ แต่ณปัจจุบันก็รู้สึกว่า ยู เอส ดี รู้สึกจะ sideway ยังไม่รู้ว่าจะอ่อนหรือแข็ง แต่จะเป็น sideway ก่อน อ้อ บาง บางตัวเนี่ยมันจะเป็น layer ก่อน อ่า layer cake ขึ้นไปก็คือ บางตัวมันทะลุ high ขึ้นไป แล้วมันก็จะเป็นมีอาการ sideway แล้วมันก็อาจจะทะลุ high ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือหมายถึงว่า นี่คือเหตุผลนี่อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราถึงมีเส้นสีเขียวเข้ามาช่วย เพราะว่าบางตัวมันทะลุ high ขึ้นไปแล้ว แล้วมันก็อาจจะ sideway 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 ก่อน sideway แล้วเราไม่รู้บางทีมันอาจจะเบรกขึ้นไปอีกอีกชั้นหนึ่งอันนี้ อันนี้เป็นเบรกขึ้นมา หนึ่งชั้นละ แล้วก็ sideway ก็เบรกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สองละ เป็น layer ขึ้นไป เป็น layer cake แล้วก็ไปเบรกชั้นที่สามถึงจะลงแบบเนี้ย ก็คือมันจะบางทีมันเป็น layer ขึ้นไปสูงเพราะนั้น เราต้องวิเคราะห์จุดเปิดเราดีๆเลย หรือไม่เราต้องรักษา margin level เอาไว้เวลาเราโดนแบบเนี้ย margin level สำคัญมาก มันเหมือนกับเป็นคลื่นเลย เป็นคลื่นวืบวืบขึ้นไปวืบวืบกว่าจะลงนะครับ แต่ว่านั้น แต่จุดเปิดเราขอให้อยู่ใน green zone red zone และรักษา margin level เอาไว้รับรองคุณรอดปลอดภัย โอกาสขาดทุนน้อยมากๆ โอกาสขาดทุนถามว่ามีไหม มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่า เราทำให้ขาดทุนมันเกิดขึ้นได้น้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็เสี่ยงน้อยที่สุดในการเทรดนะครับ พยายามเก็บกำไรให้ได้บ่อยๆ ทำได้แหละผมว่าทำได้ไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับ เราก็ทำกันมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับ โอเค ก็นำไปใช้ดูเส้นใหม่นะครับผมว่า จะใช้กับแค่ตัวอื่นๆไหมหรือใช้กับ top four ด้วยนะครับ หมายถึง เอ็ม เอ สี่สิบเจ็ด เนาะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้เท่านี้ที่สอนนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ลองไปฝึกดู วิเคราะห์ดู backtesting ดูเสาร์อาทิตย์มีเรามีมีเวลาว่างนั่งดู เอ๊ะ คู่ไหนมันน่าเทรด คู่ไหนมันน่าสนใจ ตั้ง buy sell limit ไว้ price alert ไว้ หรือว่าจดออกมาไว้ก่อนก็ได้นะครับ จันทร์อังคารจะได้เทรดได้ง่ายๆสบายๆ เพราะเรามีไกด์แล้วเสาร์อาทิตย์ว่างเราดู เอ๊ะ เราทำไกด์ไว้ เอ๊ะ เราจะเทรดคู่นี้ คู่นี้น่าสนใจนะ มันใกล้ green zone red zone นะ มันอยู่ใน green zone red zone แล้วนะ หรืออะไรเราก็ วางแผนไว้ คือวางแผนเทรดให้ดีๆ แล้วค่อยมาเทรดกันใน week หน้า มันก็จะ มันก็จะง่ายขึ้นอ่ะ มันจะ flow ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ